ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Ragnarok X Next Generation กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมา craft ของระดับสีขาวขึ้นสู่ขั้น สาม ส่วนของเลเวล สี่สิบ เนี่ยก็จะได้ขั้น สอง เพราะว่าตอนนี้นะปัจจุบันไลท์เลเวลหลอมของผมนะครับก็อยู่ที่เลเวล ห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการเก็บเลเวลหลอมด้วยนะครับว่าถ้าเราจะเน้นเลเวลหลอมอย่างเดียวเนี่ยเราควรจะต้อง craft อะไรถูกๆเผื่อเพื่อนๆจะไปปั้นตัวรองและทำของให้ตัวหลักในกรณีที่เรางบน้อยและเราอยากเล่นของขาวไม่ได้กะเล่นของบอสในอนาคตนะครับเพราะอย่างที่รู้กันถ้าเราเล่นของบอสใช่ไหมอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งเนี่ยอย่างต่ำๆก็อาจจะมีแสน up เพชรเพชรฟ้านะถ้าเทียบกับเพชรแดงก็อยู่ราคาประมาณหนึ่งล้านกว่าเพชรแดงนะครับอาจจะเกินมากกว่านั้นบางชิ้น อย่างเช่นธนูโอ้โหคนเขาแย่งกัน ฉะนั้นผมก็เลยจะพามาดูค่า status ของของขาวนะครับเมื่อเราอัปเกรดสู่ขั้น สาม แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าหัวข้อคลิป ผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นบีเทพบรณะชีวิตนิรันดร์ Ragnarok X Next Generation แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย และถ้าใครไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถ add ไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay โอเคเราก็กลับมาต่อนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนว่าอุปกรณ์ที่เราสวมใส่หรืออุปกรณ์ที่เราใช้งาน เป็นของสีขาวเลเวล ยี่สิบห้า หรือของเลเวล สี่สิบ โดยส่วนตัวถ้าเป็น accessory เนี่ยผมก็จะใช้เลเวล ยี่สิบห้า แต่พวกชุดและอาวุธเนี่ยผมใช้เป็นของขาวเลเวล สี่สิบ เพราะว่าจะเอาผลของเซตเขาก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าเราจะเลือกใช้ของขาวเป็นแบบไหน แต่ช่วงแรกเลือกอะไรมากไม่ได้หรอกไม่ของเลเวล ยี่สิบห้า ก็ของเลเวล สี่สิบ นี่แหละ คือที่พูดเกริ่นแบบนี้นะครับของขาวในแต่ละเซตเนี่ยการอัปเกรดขั้นนะครับก็จะอยู่คนละเมือง ถ้าเป็นของ ยี่สิบห้า ผมก็ต้องมาทำการ craft ที่เมืองพอนเทล่านะครับผมตัวละคร เอ็น พี ซี ในการ craft ก็จะอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเราจะ craft เครื่องประดับ accessory ก็ต้องมาที่ เอ็น พี ซี คนนี้ ถ้าเราจะ craft พวก armor ก็ต้องมา เอ็น พี ซี ตัวกลาง ส่วนถ้าเรา craft อาวุธนะครับเดี๋ยวผมเดินไปให้ดูอาวุธแล้วกัน ก็ต้องมา craft ที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ ในส่วนของการ craft อาวุธเนี่ยเราก็ต้องเลือกให้ดีๆ ว่าเรามีอุปกรณ์เป็นแบบไหน ใช้อาวุธ one hand two hand และสำหรับในการที่เราจะอัปเกรดขั้น เราจะไม่สามารถอัปเกรดแบบข้ามขั้นได้ เราต้องอัปเกรดไล่ระดับขึ้นมาก่อน ถ้าเรายังไม่มีของขั้นหนึ่งเราก็ต้องไปหาเครื่องประดับเลเวล ยี่สิบห้า มา อันนี้ผมจิ้มแหวนใช่ไหมผมก็ต้องไปหาแหวนมานะครับ ส่วนวัตถุดิบอีก สอง ชนิดก็จะมีโก โกเนี่ยจะได้จากการ craft นะครับหลอมแร่ กดเข้ามาที่ Light เลยครับเลือกในส่วนของหลอม ในการที่เราจะ craft โกได้นั้นเลเวลหลอมของเราต้องเป็นเลเวล สอง ก่อน วัตถุดิบที่ต้องการเนี่ยจะได้จากการขุดแร่เลย ซึ่งในส่วนของโกนี้นะครับถ้าเป็นอุปกรณ์เลเวล ยี่สิบห้า ในการอัปเกรดขั้น หนึ่ง ขั้น สอง ขั้น สาม ก็จะใช้โกมากน้อยแล้วแต่ระดับ แต่ถ้าเราจะอัปเกรดอุปกรณ์ขั้น สี่ ขึ้นไป จากโกขั้นหนึ่งเนี่ยจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนมาใช้เป็นโกขั้น สอง ขั้น ห้า ก็ต้องใช้เป็นโกขั้น สอง ในการที่เราจะ craft โกขั้น สอง เลเวลการหลอมของเราต้องอยู่ที่เลเวล หก ก่อน ก็เริ่มไม่ง่ายแล้วนะ ตั้งแต่ขั้น สี่ ขึ้นไปนะครับ แล้ววัตถุดิบอีกชนิดหนึ่งนะครับก็จะเป็นพวกแร่คริสตัลซึ่งนี้ก็จะได้จากระบบ Light เช่นกันนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของการหลอม ถ้าอุปกรณ์ขั้นหนึ่งเนี่ย เลเวลการหลอมแค่เลเวลสองก็พอ แต่ถ้าเราจะอัปเกรดอุปกรณ์ขั้นสองเลเวลการหลอมของเราต้องเป็นเลเวลสี่ถึงจะสามารถ craft ได้นะครับ ส่วนในการที่เราจะ craft คริสตัลพวกนี้วัตถุดิบที่ใช้เนี่ยเขาจะสามารถหาซื้อได้จากตาม เอ็น พี ซี เลยนะครับ หรือว่าเราจะรับซื้อเอาจากคนก็ได้ ถ้าในกรณีที่เราเป็นพ่อค้า ส่วนใหญ่พ่อค้าจะหาเซรีจากการหลอมไอเทมพวกนี้มาขาย โดยแลกกับ stamina ถ้าถามว่าได้กำไรเยอะไหมแน่นอนนะครับได้กำไรไม่เยอะ เหมือนหลักๆ เราทำเพื่อเลเวลหลอมนะครับ และถ้าเราจะอัปเกรดอุปกรณ์ขั้นสามเราก็ต้องใช้คริสตัลที่ต้องมีเลเวลการหลอมอยู่ที่เลเวลห้าซึ่งณปัจจุบันผมก็ถึงเลเวลห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การเดินทางมาช่างยาวนานเหลือเกินกว่าจะมาถึงเลเวลห้าได้ ส่วนถ้าเราจะอัปเกรดอุปกรณ์ขั้นสี่เลเวลการหลอมของเราต้องเลเวลหกนะครับ และถ้าเราต้องการอัปเกรดอุปกรณ์ขั้นห้าเลเวลการหลอมของเราต้องเป็นเลเวลเจ็ดซึ่งก็เก็บเลเวลการหลอมไปยาวๆ ส่วนถ้าถามว่าการอัปเกรดขั้นอุปกรณ์เนี่ยมันดียังไง เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับ ซึ่งในเป็นขวานธรรมดาเลเวลยี่สิบห้ายังไม่ทำการอัปเกรดขั้น ค่าพลังพื้นฐานของเขานะครับ P Attack จะอยู่ที่หนึ่งร้อย P Pen จะอยู่ที่ห้าสิบ และถ้าเราทำการอัปเกรดขั้นเป็นขั้นหนึ่ง P Attack ก็จะเป็นหนึ่งร้อยหกสิบ P Pen แปดสิบ เมื่อเห็นค่าพลังของขั้นหนึ่งเป็นแบบนี้นะครับ ก็เหมือนเราสวมใส่อุปกรณ์เลเวลสี่สิบ และถ้าเป็นอุปกรณ์ขั้นสอง ค่าพลังพื้นฐานนะครับ P Attack ก็จะอยู่ที่สองร้อยยี่สิบ P Pen จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบ ขวานอัปเกรดขั้นสองเลเวลยี่สิบห้านี้นะครับก็จะเทียบเท่ากับขวานเลเวลห้าสิบ ซึ่งถ้าเราจะเอาพลังนี้โดยที่ไม่ทำการอัปเกรดขั้นเราต้องรอเลเวลห้าสิบก่อน แต่ขวานอัปเกรดขั้นเนี่ยเราสามารถใส่ได้ตั้งแต่เลเวลน้อยๆ แต่ก็ระบบการค้าวันนี้นะครับก็จะเปิดปลดล็อกก็ต่อเมื่อเลเวลสามสิบนะ ถึงจะเห็นเป็นขวานเลเวลยี่สิบห้าก็ตามแต่ และถ้าเป็นขวานขั้นสาม ค่าพลังพื้นฐาน P Attack จะอยู่ที่สามร้อย P Pen อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็จะเทียบเท่ากับขวานเลเวลหกสิบ โดยที่เราสามารถใส่ได้ตั้งแต่เลเวลน้อยๆ และถ้าเป็นขวานขั้นสี่ ค่า status พื้นฐานพลังโจมตีจะอยู่ที่สามร้อยแปดสิบ P Pen หนึ่งร้อยเก้าสิบ ขวานขั้นสี่นี้ก็จะเทียบเท่ากับขวานเลเวลเจ็ดสิบ และถ้าเป็นขวานขั้นห้า P Attack ของเขาก็จะอยู่ที่สี่ร้อยแปดสิบ P Pen สองร้อยสี่สิบ ก็จะเทียบเท่ากับขวานเลเวลแปดสิบนั่นเอง ส่วนถ้าจะให้เทียบกับของสีฟ้าใน part นี้เราจะมาอัปเกรดขั้นสามใช่ไหมค่า status พื้นฐานของเขานะครับก็จะใกล้เคียงกับขวานสีฟ้าเลเวลห้าสิบ แค่ค่า status พื้นฐานนะครับในส่วนของ refine เนี่ยก็จะแตกต่างกันอยู่แล้ว ของสีฟ้าเนี่ยก็จะบวกเปอร์เซ็นต์ refine ให้มากกว่า แต่แน่นอนนะของสีฟ้าทำยากตีบวกยาก แค่ได้ status พื้นฐานเกือบๆเทียบเท่ากับของฟ้าเลเวลห้าสิบนี่ก็เหลือแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของพวกชุดถ้าเป็นชุด dungeon เลเวลยี่สิบห้าขั้นสาม status พื้นฐานของเขาในแต่ละชิ้นนะครับเนี่ยก็จะเทียบเท่ากับชุดเลเวลหกสิบ แต่เราสามารถใส่ได้ตั้งแต่เลเวลน้อยๆ โอ้โห อะไรจะดีขนาดนั้น ก็เหมือนเราเอาพลังในอนาคตมาใช้นะครับ แต่ในส่วนของเครื่องประดับเนี่ย มันอาจจะเทียบกันไม่ได้นะ เพราะว่าเครื่องประดับในแต่ละ dungeon มันจะมีผลเอฟเฟกต์ไม่เหมือนกันนะครับ มันขึ้นอยู่กับค่า status ที่เราต้องการ นี่ฮะ ของเลเวลยี่สิบห้านะครับ ก็จะเป็นออฟอีกแบบหนึ่งของเลเวลสี่สิบนะฮะ ก็จะเป็นออฟอีกแบบหนึ่งเห็นไหมครับ ไม่เหมือนกันและถ้าเป็นของเลเวลห้าสิบเนี่ยออฟก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย ผมถึงบอกว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยต้องการค่า status แบบไหน แต่ณปัจจุบันนะครับ ผมต้องการค่าลดไล่ลดไล่ของผมไม่พอ ผมก็เลยจะ craft เป็นอุปกรณ์ขั้นสามแทนนะครับ เออก่อนที่เราจะ craft นะครับ เดี๋ยวให้ดูค่า status ณปัจจุบันกันก่อน Max เอส พี ก็จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสอง พันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด P Attack ก็อยู่ที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า P Def อยู่ที่ ห้าร้อยสิบเก้า M Def อยู่ที่ สามร้อยสิบเจ็ด ค่า Haste ของผมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด P Pen ของผมอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ แล้วก็ตรงนี้นะครับ P Damage Bonus อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด ถ้าทำการอัปเกรดทุกอย่างจะเพิ่มมาเท่าไหร่ เริ่มกันที่ยันนะครับ กดไปเลยอัปเกรดขั้นนะครับผม อ่าได้ยันอีกขั้นหนึ่งมาแล้ว แล้วผมก็จะใช้เป็นแหวนลวดลายแล้วกันนะ <laughs> ช่วงนี้ค่าลวดลายไม่พอนะครับ ไปเล่นสายแหวนเก็บเลเวลด้วยมือของเราเอง อัปเกรดมาแล้วนะครับสำหรับของเลเวล ยี่สิบห้า ส่วนของเลเวล สี่สิบ เนี่ยผมต้องไปที่อิสลูตหรือเมืองอิสุ เอ็น พี ซี ในการอัปเกรดขั้นของเมืองอิสลูตนะครับก็จะอยู่ตรงจุดนี้นั่นเอง แต่ต้องบอกก่อนนะอุปกรณ์เลเวล สี่สิบ นี้นะครับจะมีแค่ สี่ ขั้นเท่านั้นอุปกรณ์เลเวล สี่สิบ เพราะถ้าเทียบกันแล้วก็เหมือนของเลเวล ยี่สิบห้า ขั้นหนึ่งส่วนถ้า สี่สิบ ขั้นหนึ่งนะฮะก็เทียบเท่ากับอุปกรณ์เลเวล ห้าสิบ สี่สิบ ขั้นสองฮะก็เทียบเท่ากับอุปกรณ์เลเวล หกสิบ ฉะนั้นในส่วนตรงนี้ไม่ต้องไปงงเนาะอ่าครับ อาจจะงงนิดนึงหรือเปล่า <laughs> โอเค เราก็ทำการอัปเกรดขั้นอุปกรณ์นะครับ ขั้นสอง ของเลเวล สี่สิบ นะ เทียบเท่ากับของเลเวล หกสิบ เลยนะครับ ออฟเนี่ยจัดว่าเด็ดแน่นอน แล้วก็อัปเกรดชุดนะครับผม สวมใส่นะครับ อือหือ เป็น สี่สิบ ขั้นสองนะฮะ ทั้งตัว ชึบ แล้วก็สวมใส่เข้าไป บึ๋ม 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 โอ้ รู้สึกว่าเหมือนพลังโดดขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ก็มาลองดูรายละเอียด status ภายใน Max เอส พี ตอนนี้ก็อยู่ที่ แปดหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า P Attack อยู่ที่ สองพันแปดร้อยสามสิบแปด จากเดิมก็อยู่ประมาณ สองพันหกร้อย กว่าๆถึงเห็นค่าพลังอุปกรณ์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาไม่เยอะ แต่ที่เห็นตรงอาวุธนะครับก็จะเป็น status แค่อาวุธ แต่เมื่อเราเอามาสวมใส่ตัวละคร ยิ่งเรามีค่า status พื้นฐานสูงเท่าไหร่ เขาก็จะบวกพวกเปอร์เซ็นต์กับพวก passive พวก strength เข้าไปอีก พลังโจมตีตรงนี้ก็เลยจะได้เยอะขึ้นไปอีก แล้วก็ P Def นะฮะจะอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบเก้า M Def อยู่ที่ สามร้อยสามสิบเจ็ด ค่า Haste ตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหนึ่ง P Pen อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ค่า P Damage Bonus อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด อันนี้ก็คือ status ที่เพิ่มขึ้นมานั่นเอง และในส่วนของการอัพเลเวลหลอมไวๆนะครับ ถ้าเป็นสายงบน้อยหรือสายฟรี เราก็ต้องไปขุดแร่มาก่อน เพื่ออัปเกรดขึ้นสู่เลเวล สอง หลังจากเลเวล สองเนี่ยเราจะเพิ่มเลเวลได้ราคาถูกลง จากเดิมการเพิ่มเลเวลนะครับจะใช้เพชรแดงในการอัพถ้าเราไม่หาเองนะ ในการขึ้น สิบ แต้มเนี่ยเยอะมาก แต่ถ้าเรามีเลเวลหลอมเลเวล สอง จากการที่เราอัปเกรด อี พี สิบ จะใช้เป็นพันเพชรแดง ยันเป็น สี่ห้าพัน เพชรแดง ก็จะมาเปลี่ยนเป็นใช้เซนีแทน โดยการค้าพวกคิตตันพวกแฟงอะไรพวกนี้ แต่ซึ่งอาชีพอื่นทำแล้วไม่คุ้มนะครับทำแล้วมันขายไม่ได้ จริงๆก็ขายได้แหละ ถ้าเราขายให้ เอ็น พี ซี นะ แต่ราคาจะถูกมากๆ แต่ถ้าเป็นพ่อค้าเนี่ยมันตั้งร้านขายได้นะครับ และยิ่งพ่อค้าของเรานะครับ อัปเกรด skill โอ ซี ดี ซี ไปด้วยแล้ว การซื้อของจากร้านค้าก็จะได้ถูกหน่อยนะครับ เออจะลดไปถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน จากเดิมราคาจะแพงมากกว่านี้ ซื้อเสร็จแล้วก็ craft หลังจาก craft เสร็จนะครับ จากนั้นนะครับก็มาทำการตั้งร้านขายของ และการขายด้วยการตั้งร้านค้าแบบนี้นะครับ เขาจะมีราคาต่ำสุดและราคาสูงสุด ซึ่งอย่างที่เกิดเนี่ยมันได้กำไรไม่เยอะนะครับ ถ้าถามว่าได้ไหมมัน นิดเดียวอะที่เห็นราคานี้นะ คือยังไม่โดนหักภาษีนะครับ ถ้าโดนหักภาษีอีกเนี่ยกำไรก็เลยได้ไม่เยอะนะครับ ได้แค่นิดหน่อยเท่านั้น นะครับ เออ ก็ใส่ไปฮะ ช่วงแรกก็จะดีหน่อยนะครับ เราก็สามารถตั้งราคาสูงสุดได้ ถ้าใครมาทำช้า บอกเลยนะครับ ราคาจากที่ เราจะไม่ขาดทุนมากมาย ก็จะเป็นขาดทุนมากมาย <laughs> ในการเพิ่มเลเวลหลอม ของสายพ่อค้านะครับ หรือสายฟรีหรือสายงบน้อยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการเพิ่มเลเวล ส่วนถ้าใครเป็นสายเติมหนักไม่ต้องมาทำพวกนี้นะครับ มันค่อนข้างเปลืองเซนีแล้วก็เปลืองแต้ม stamina ด้วย เอาแต้ม stamina เนี่ยไป craft พวกโอรินะครับ ไอเทมในการตีบวก craft พวก enchant craft ไอเทมในการเพิ่มเลเวล อันนั้นจะคุ้มค่ามากกว่านะครับผมอืมและสำหรับ part นี้ก็ประมาณนี้นะครับ มาแนะนำแนวทางการอัปเกรดขั้นอุปกรณ์ ว่าการที่เราใส่อุปกรณ์อัพขั้นเนี่ยเป็นยังไง และวิธีการเพิ่มเลเวลของเลเวลหลอม ว่าเรา craft อะไรดี ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆสักนิดนึง ถ้าเพื่อนๆชอบยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับ เสียงหาย <laughs> ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม และถ้าเพื่อนๆชอบเกมแนวนี้นะครับ Ragnarok X Next Generation ลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมก็ใส่ไว้ให้ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยยังไงสำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมไปละครับ